ช่วงนี้กลับมาติดตามสถานการณ์การเมืองครับปมร้อนแก้มาตรา 112 ระวัง MOU คว่ำฉากชื่นมื่นในการจัดตั้งรัฐบาลนำโดยพรรคก้าวไกลพร้อม 8 พรรคการเมืองรวม 313 เสียงที่โรงแรมโอกุระเพรสทีจกรุงเทพเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยจะนัดตกลงทำ MOU ในวันที่ 22 พฤษภาคมสอดรับกับวันรัฐประหารปี 57 เพื่อสนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 แม้ฉากหน้าจะยิ้มแย้มเหมือนจะง่ายดายแต่ฉากหลังน่าจะสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนว่าพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายหรือไม่เพราะตัวเองมีเงื่อนไขมากเกินไปโดยเฉพาะจำนวนเสียงที่จะผลักดันพิธาเข้าทำเนียบรัฐบาลด้วยจำนวน 376 เสียงจากสมาชิกรัฐสภา 750 เสียงซึ่งขณะนี้ตัวเลขยังขาดอีก 63 เสียงและยังมั่นอกมั่นใจประกาศชัดไม่ขอร่วมมือกับสวหรือพรรคการเมืองในฝั่งรัฐบาลเดิมมาช่วยเติมแต้ม แต่เลือกใช้สารพัดวิธีผ่านช่องทางโซเชียลเช่นเรียกร้องข่มขู่กดดันให้มาสนับสนุนฝั่งตัวเองท่ามกลางสสสอบตกเข้ามาโหนกระแสเหล่านี้ด้วยล้วนเป็นปัจจัยที่อาจทำให้พรรคก้าวไกลไปไม่ไกลดังฝันยิ่งมาเจอปมร้อนเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ถือเป็นนโยบายสำคัญที่ให้พรรคส้มชนะเป็นอันดับหนึ่งโดยมีฐานสนับสนุนคือมวลชนกลุ่ม3นิ้วเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กแม้พิธาจะแถลงว่าไม่มีความเป็นห่วงเรื่องเงื่อนไขมาตรา 112 ในการร่วมรัฐบาล 8 พรรคเพราะกำลังจัดทำเรื่องนี้ผ่านคณะกรรมการร่วมกัน แต่เมื่อไปดูการกระทำของพรรคก้าวไกลและพิธาในอดีตก็ยากจะเชื่อใจว่าทำเพื่อปกป้องสถาบันจริงๆโดยไม่มีอะไรแอบแฝงเนื่องจากก่อนหน้านี้ในการปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครสสที่จังหวัดชลบุรีก็ไปติดสติกเกอร์ควรยกเลิกมาตรา 112 ตะวันและแบมนักกิจกรรมการเมืองได้ไปสอบถามความชัดเจนเรื่องการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ขณะที่นายแก้วสรรอติโพนักกฎหมายและอดีตสวเคยเผยแพร่บทความตอนหนึ่งว่าเคยไปดูร่างกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเสนอต่อสภาชัดเจนว่าเป็นการยกเลิกการคุ้มครองพระบารมีโดยสรุปว่าหมดความเป็นสถาบันเหลือแต่ความเป็นคนธรรมดาเท่านั้นตีความได้ว่าเป็นการหมกเม็ดแก้ไขเพื่อไปสู่การยกเลิกมาตรา 112 ใช่หรือไม่ไม่นับผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลก็มีพฤติกรรมและถูกฟ้องคดีมาตรา 112 ยังมีอดีตแกนนำ3นิ้วได้แก่นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกดว่าที่สสปทุมธานีและนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้อดีตหัวหน้ากาดวีโวม็อบ3นิ้วว่าที่สสกทมพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดี112อีกด้วยไม่นับคนอื่นๆในพรรคสีส้มที่มีพฤติกรรมหมิ่นเหม่ในอีกหลายคนรวมทั้งยังตรวจสอบงบประมาณของสถาบันกษัตริย์อีกด้วย เมื่อเห็นท่าทีของพิธาและคนก้าวไกลแล้วจึงถือว่าเรื่องวัดใจของพรรคร่วมรัฐบาลจะยังกล้าไปร่วมสังฆกรรม MOU ด้วยหรือไม่เพราะอาจสุ่มเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่ผู้ใดจะละเมิดองค์พระมหากษัตริย์ไม่ได้และยังสุ่มเสี่ยงถูกตราหน้าว่าล้มเจ้าอีกด้วยหรือจะยอมลดโทนหรือแขวนเอาไว้เพื่อตบตามวลชน3นิ้วเพื่อเสพอำนาจก่อนซึ่งก็ไม่ทราบว่าพรรคก้าวไกลจะยอมเอาด้วยหรือไม่เพราะเท่ากับเป็นการทรยศหักหลังเนรคุณผู้สนับสนุนตัวเองสำคัญสุดสิ่งที่ต้องระวังคือคนใกล้ตัวอย่างพรรคเพื่อไทยแม้วันนี้จะร่วมยินดีพร้อมสนับสนุนพิธาและพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็ระวังที่แสดงออกมานั้นเป็นเพียงละครเนื่องจากตอนนี้ไม่กล้าฝืนกระแสของประชาชน 14.2 ล้านเสียงจากผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 39 ล้านเสียง แต่ฟันธงได้เลยว่าหากพรรคก้าวไกลหรือพิธาไปไม่ถึงเป้าหมายพรรคเพื่อไทยก็พร้อมจะเอามีดข้างหลังขึ้นมาจ้วงแทงเพื่อขึ้นเป็นแกนนำรัฐบาลเพราะทนสภาพลิ่วล้อหรือไม้ประดับไม่ได้ไม่นับความอับอายที่ถูกแย่งคะแนนจากเป้าหมายแลนสไลด์ตกมาเป็นเพียงอันดับ2เพียง141เสียงต่ำสุดในประวัติการภายใต้ระบอบทักษิณสังเกตได้จากการส่งคนไปร่วมแถลงข่าวของ8พรรคไม่ปรากฏอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือเสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินประเมินได้ว่าเพราะไม่ต้องการเข้าไปผูกมัดและถนอมตัวเองเอาไว้เพื่อรอโอกาสส้มหล่นในวันข้างหน้า เนื่องจากเป้าหมายหลักของเจ้าของพรรคเพื่อไทยคือทักษิณชินวัตรต้องการกลับบ้านก่อนหน้านี้ก็ส่งสัญญาณขออนุญาตเจ้านายเข้าสู่กระบวนการกฎหมายกลับมาเลี้ยงหลาน รวมทั้งช่วงค่ำวันที่ 16 พฤษภาคมยังตอบคำถามใน Facebook แคร์คิดเคลื่อนไทยถึงกรณีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยสู้ไปกราบไปว่ากราบไปคืออะไรการเคารพสถาบันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วยังไงเนี่ยจุดยืนของพรรคเพื่อไทยและครอบครัวชินวัตรคือเราเคารพรักสถาบันรู้ไหมว่าผมกับคุณหญิงนี่สมรสพระราชทานนะครับ แน่นอนสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลสิ่งไหนที่พรรคก้าวไกลจะทำซึ่งคิดว่าไม่ทำนะทำในสิ่งที่กระทบกระเทือนสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเราไม่ใช่ขวาจัดตกขอบไม่ใช่แต่เราเป็นคนไทยเราเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นเองชัดเจนไม่มีบิดพลิ้ว สอดรับกับสัญญาณของพรรคภูมิใจไทยที่มีสสอยู่ 70 เสียง ออกมากดดันการจัดตั้งรัฐบาลของ 8 พรรคการเมืองผ่านแถลงการว่าไม่สามารถลงมติสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขหรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ได้รับข้อมูลตรงกันว่าประชาชนผู้ลงคะแนนให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยมากกว่า 5 ล้านคนมีความเชื่อมั่นว่าจะเป็นพรรคการเมืองหลักทำหน้าที่ปกป้องสถาบันสำคัญของชาติซึ่งพร้อมจะทำหน้าที่นี้ตอบแทนประชาชนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ฉะนั้นหากถึงเวลาเลือกนายกอีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้าพรรคก้าวไกลไม่มีความสามารถรวบรวมเสียงจากสมาชิกรัฐสภาเกิน 376 เสียงหรือพิธาตกสวรรค์ก่อนจากปมหุ้นสื่อ ITV เพราะเดินเกมผิดไม่มีแคนดิเดตนายกสำรองไว้ อาจถึงเวลาพลิกเกมของพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแทนพร้อมเอาของแสลงออกและดึงพรรคการเมืองอื่นๆอาทิพรรคภูมิใจไทยที่มีจุดยืนพิทักษ์สถาบันเบื้องสูงรวมทั้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อเปิดประตูสวในการเลือกนายกได้ง่ายขึ้นสู่ภารกิจประนีประนอมเพื่อพาทักษิณกลับบ้านปัจจัยทั้งการเสนอแก้ไขที่เหมือนยกเลิกมาตรา 112 และความแข็งกร้าวไม่เกรงใจใครของพรรคก้าวไกลคือสิ่งที่ผู้ใหญ่กลัวจะเกิดความวุ่นวายในสังคมฉะนั้นก่อนโหวตเลือกนายกครั้งนี้สวและพรรคการเมืองต่างๆจะต้องชั่งใจให้ดีว่าทางใดจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าน้อยที่สุดและทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thaipost.net ครับ